เอ่อการทำกฎหมายอะค่ะมันอาจจะอันตรายได้เหมือนกันเพราะว่าเวลาเราทำกฎหมายเราต้องนิยามศัพท์ ถ้าเรานิยามคำว่าสื่ออะแล้วมันไม่ครอบคลุม มันมีคนตกจากการคุ้มครองเช่นสื่ออิสระสื่อที่ไม่ได้มีองค์กร เอ่อหนุนหลังอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะว่าเวลามันโดนฟ้องหรือโดนทำร้ายเนี่ยโดนข่มขู่คุกคามหรืออะไรก็ตามแต่คนที่เจอหนักที่สุดอะคือสื่ออิสระสื่อเจ้าเล็กๆที่ เขาไม่มีสภาพเขาอาจจะไม่มีองค์กรหรือว่าองค์กรของเขาไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้หรือแม้แต่คนที่ องค์กรไม่ต้องการสู้กับเขาก็ตาม เออเราเราคิดว่า มันอาจจะต้องคือเป็นเป็นมีมีข้อกังวลว่าเวลาเรานิยามคำว่าสื่อว่าเราจะคุ้มครองใครอ่ะมันอาจจะต้องทำให้ครอบคลุมเนาะ อีกอย่างก็ข้อเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือเราเราเชื่อว่าการรวมตัวไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการเป็นสหภาพแรงงานหรือว่าการทำเครือข่าย ไปในประเทศ ไปจนถึงข้ามประเทศอะค่ะเนื่องจากว่าเราเริ่มมีคดีที่เป็นคดีข้ามพรมแดนเนาะ มันช่วยมันการมีเครือข่ายเป็นเหมือน เวลานักข่าวต้องการสู้อะค่ะ ต่อให้เราเราเชื่อว่าถ้าต่อให้ต้นสังกัดไม่เอาด้วยแต่สหภาพเอาด้วยอะ มันก็น่าจะช่วยให้เขาสู้สู้ได้มากกว่าถ้าเขาไม่มีใครเลยอืม ค่ะข้อเสนอที่สามของเราก็คือ เออ เราคิดว่าการทำกฎหมายมาป้องกันการสแลปหรือว่าทำกลไกมาเพื่อให้ศาลเอาคดีสแลปโยนทิ้งไปเนี่ยมันไม่พอ เราอาจจะต้องปฏิรูปกฎหมายหมิ่นประมาท ทั้งยวงเลยเพราะว่า ถึงท้ายที่สุดแล้วอะกฎการมีกฎหมายเหล่านี้ มันคือสิ่งมันคือต้นตออะมันคือเครื่องมือที่ที่ถูกใช้ใช่ไหมแต่ว่า มันก็เป็นสิ่งที่ที่พูดกันมานานแล้วในไม่ใช่ในหลายๆประเทศด้วยว่า หมิ่นประมาทเนี่ยไม่ควรเป็นโทษทางอาญา เราอาจจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้ว่า เราอาจจะคือ คือเวลาพูดอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบมันกลายเป็นเรื่องว่าแบบคนคนวิจารณ์ว่าแบบเอาสื่อทำผิดไม่ได้หรอคือสื่อทำผิดได้แต่ว่าเวลาสื่อทำผิดหรือถ้าเราขาดตกบกพร่องในหน้าที่เราทำอะไรผิดพลาดอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอาเราไปเข้าคุกอ่ะ อืม ถ้าเราทำผิด เราได้รับคำวิจารณ์จากคนอ่านและจากเพื่อนร่วมอาชีพ
อยากกินเลนเมายาเมา
ถ้าเราหรือ หรือถ้า คู่เราเราไปมีคู่กรณีอ่ะ ฟ้องร้องละเมิดเอาเงินเพราะว่าเราทำผิดไปจริงๆในในเราคิดว่าในต่างประเทศก็ถือว่า มันอยู่ในขอบเขตที่เขาทำได้แต่ว่าการฟ้องร้องเพื่อให้เอานักข่าวไปเข้าคุกแค่เพราะว่าเขารายงานข่าวเนี่ย อันเนี้ยไม่ไม่สมควรที่จะมีอืมค่ะ
ครับผม และอย่าง